บอกว่าสินค้านั้นดี คนพูดถึงและเอ่ยชื่อลำบาก สินค้านั้นจะเป็นที่จดจำได้ยากมากๆเลย คุณต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ชัดเจน เปรียบเสมือนวัวตัวสีม่วง วัวทุกตัวสีเดียวกันหมดเลยคือขาวกับดำแต่มีวัวตัวหนึ่งเป็นสีม่วง เพราะฉะนั้นใครที่เห็นคนทุกคนเขาจะจดจำได้เลย 5 กลยุทธ์สร้างตัวตนให้ดังบนโลกออนไลน์ ถ้าเกิดคุณอยากจะสร้างตัวตนให้ดังและปังบนโลกออนไลน์เนี้ยมันต้องมีกลยุทธ์นะ ไม่ใช่ว่าคุณแค่ออกมาให้ความรู้ ไม่ใช่ว่าคุณแค่ออกมาสร้างตัวตนและสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ผมเอาวิธีของผมที่ผมใช้ระยะเวลาไม่ถึง 1 ปี ผมมีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คน ข้อที่ 1 เลยคือ คุณต้องมี character ที่ชัดเจน ต้องเป็นเอกลักษณ์ คนต้องจดจำได้ คิดภาพง่าย ๆ ว่าถ้าสินค้าหนึ่งบอกว่าสินค้านั้นดี แต่คนจำไม่ได้ คนพูดถึงและเอ่ยชื่อลำบาก สินค้านั้นจะเป็นที่จดจำได้ยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นเรื่อง character สำคัญมากๆ คุณต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ชัดเจน คนจะต้องจดจำคุณได้ เปรียบเสมือนวัวตัวสีม่วง วัวตัวอื่นอยู่ในฝูงเป็นร้อยๆตัว วัวทุกตัวสีเดียวกันหมดเลยคือขาวกับดำแต่มีวัวตัวหนึ่งเป็นสีม่วง เพราะฉะนั้นใครที่เห็นคนทุกคนเขาจะจดจำได้เลย ข้อที่ 2 ภาพและวิดีโอต้องสวยและมืออาชีพ ในการทำภาพและวิดีโอ คุณต้องพิถีพิถันต้องให้เวลากับมัน คุณต้องเรียนรู้ว่าคนในฐานแฟนเพจของคุณชอบรูปภาพแบบไหน คนในฐานแฟนเพจของคุณชอบวิดีโอแบบไหน ในตอนแรกที่คุณทำมันยังไม่ประสบความสำเร็จเลยหรอก แต่คุณต้องเรียนรู้ปรับเปลี่ยน ปรับปรุงจนเจอรูปภาพหรือเจอคอนเทนต์ที่เหมาะสมสำหรับเพจของคุณ ข้อที่ 3 รู้จักฐานแฟนเพจของคุณในเชิงลึกเขาอายุเท่าไหร่ เพศไหน มีปัญหาอะไร ชอบอะไรและไม่ชอบอะไร เพื่อที่เวลาที่คุณทำคอนเทนต์เพื่อที่เวลาที่คุณทำสินค้า เพื่อที่เวลาที่คุณให้ประโยชน์อะไรบางอย่างกับเขา มันจะได้ตรงจุด ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการลดน้ำหนัก คุณต้องวิเคราะห์เลยว่าแฟนเพจของคุณมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วคอนเทนต์ที่คุณทำคอนเทนต์พวกนั้นเปรียบเสมือนการช่วยเหลือเขา เปรียบเสมือนการให้ความรู้กับเขา เปรียบเสมือนการให้ประโยชน์กับเขา มันต้องตรงจุด มันต้องตรงประเด็น ถ้าคุณรู้จักฐานแฟนเพจของคุณในเชิงลึกทุกคนเขาจะรักคุณ ทุกคนเขาจะชื่นชอบเพจของคุณ ข้อที่ 4 เรียนรู้เกี่ยวกับสถิติ คุณต้องไปเช็คสถิติตลอดว่าเพจของคุณ engagement เป็นยังไง การเข้าถึงเป็นยังไง โพสต์ไหนเข้าถึงคนได้เยอะ โพสต์ไหนคนกดไลค์กดแชร์เยอะ โพสต์ไหนคนคอมเมนต์เยอะ และคุณก็ไปวิเคราะห์แบบเชิงลึกต่อว่า เพราะอะไรทำไมโพสต์นี้ถึงปัง เพราะอะไรทำไมโพสต์นี้ถึงไม่ปัง แล้วคุณก็ไปปรับเปลี่ยนให้ตรงจุด เพราะบางคนทำสเปซสปะสักแต่ว่าทำแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะพัฒนาโพสต์ของคุณพัฒนาคอนเทนต์ของคุณยังไง แต่ถ้าเกิดคุณเรียนรู้จากสถิติ คุณจะรู้ว่าแบบไหนดี แบบไหนไม่ดี ต่อให้มีเพจที่ขายสินค้าแบบคุณ ต่อให้มีเพจที่ทำแบบเดียวกับคุณ เพจนั้นวิธีการทำก็ไม่เหมือนกัน ต่อให้คุณไปก๊อปวิธีการทำของเขา 100% คุณเอามาทำกับเพจของคุณ ก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จแบบเดียวกับเขา เพราะฐานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน กลุ่มลูกค้าของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ข้อที่ 5 ช่องทางที่ดีที่สุดสำหรับเรา แพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์มีเยอะแยะมาก ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณมาวิเคราะห์ว่าสินค้าของคุณ เพจที่คุณทำความรู้ที่คุณให้ กลุ่มฐานแฟนเพจของคุณเหมาะกับแพลตฟอร์มไหนบางครั้งเราทำในแพลตฟอร์มที่ไม่ตรงกับกลุ่มลูกค้าของเรา เช่น กลุ่มที่คุณจะทำเกี่ยวกับผู้สูงอายุ แต่คุณดันไปทำในช่องทาง TikTok กลุ่มในช่องทางแพลตฟอร์มของ TikTok กลุ่มวัยรุ่นเล่นเยอะซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ตรงกลุ่มคุณต้องไปวิเคราะห์ว่าสินค้าของคุณ product ของคุณแฟนเพจของคุณควรทำแพลตฟอร์มไหนดีที่สุด การสร้างตัวตนให้คนรู้จักเนี่ยสำคัญมากๆเลย เพราะปัจจุบันคนไม่ได้ซื้อสินค้าที่สินค้าและแต่คนตัดสินใจซื้อสินค้า เพราะตัวบุคคลมากกว่า ใครดังกว่า ใครมีชื่อเสียงกว่า ใครเก่งกว่า ใครทำการตลาดได้ดีกว่าคนนั้นชนะ ผมเคแมนครับ เด็กช่างร้อยล้าน